อืมมาละ
แกเหรอวะ โอ้ย
โอ้โหกูรู้แล้วทำไมเขาเปิดขวาไอ้เหี้ยจะบ้า กูโดนแก๊สยิงหัวจากระยะไกลอ่ะ
ใครอ้อ
วัด
ใครอ้อ
มอนตี้ กับดักกูบินไปละ
เออนั่นแหละ ปึ้มเรียบร้อย
ตามนั้น
โอ้ย
Yellow แม่งกูไม่รู้แม่งเปิดหรือแม่งปิด นิวหลัด
แต่ว่านี่ตรงนี้มีสวย
ในข้างในอย่างเดียวเลยนิวหลัด ข้างในขวาขวาขวา โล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 
ซิปเอาซ้ำอ่ะ
เปิดโลมั้ง
เรียบร้อยลง
อยู่ข้างนอกมั้ง
ขวา
ระวังนะนิวหลัด
Op 4 last operator
ระวังสิระวังเคป everyone free
I have played this game before.
สองตัวนะข้างหลัง
โอ้ยแบบเบียดอีเหี้ย ไปอยู่มันไปอยู่นั่นแหละพี่ ที่มัน
ไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลย
เกเนต
หมดยุคซูเปอร์โนวาแล้วเหรอวะ
นิลาด
วิ่งเข้าไปหามันเอ้า
เหี้ยมันโดนพิษอยู่ ไอ้นิวลาด
เฮ้ยใครวางรถตรงนั้นมาอย่างนี้
มาในกลางมาปะเมื่อกี้อะไรยิง
นี่
เออมาละเลยอยู่มาเลยอยู่มาเลยอยู่
มนุษย์แอร์แจ๊บมนุษย์แอร์แจ๊บ
ไอ้แจ๊บมันดีหมดแล้วมันดีหมดแล้วเมื่อกี้มันดีหมดแล้ว
เฮ้ยมันเล่นกล้องมันเล่นกล้อง กูเห็นเลยกูเห็นตายเลยตายเลยเหี้ยวิญญาณหลุดจากล่างอะ เฮ้ยปาซีโฟไปดิคุณเวลัน
เดี๋ยว เอา
ไปเลเซอร์ใครอ่ะ
ไปเลยนะโฮ
ไม่โดนโดนแต่โดน
โดนแต่โดน โดนสรุปโดนหรือไม่โดน
โดนไง
ขอจิ้มหลังหน่อยนะตัวเอง
โดนโดน โดนโดน
โอ้ยไอ้เหี้ยทะลุกลางหลังเลย
พี่เซ็ตกล้องมาแห่นิวเหรอเผื่อมันมา
โอ้โอ้หมอ
ช่วยไม่ได้อะไม่ได้เปิดรูไว้
โอ้เปิดไม่ได้แล้วยังไปไหนไม่ได้เลยนะกูโดนขังไอ้เหี้ย คน
นอนที่อะไรนอนลงมาแล้วก็เป็นไอ้แมงมุมไงสัตว์
มีบาว่าเนี่ยบาว่าเนี่ย
ไม่ใครเลี้ยงฟอสเดี๋ยวก็ตายห่ากันหมดหรอก
ไลออน
โอ้ย
นิ่งไว้
ฉันไม่เคยเจออีวันดีมาก่อน
ฝั่งทีครับทีครับมาไอ้ฝั่ง not west not west
ทิศไหน
not west not west
โอเค
ว่าใต้ ไอ้ C4 C4 under C4
ปิงให้หน่อยปิงให้หน่อย
เดี๋ยว นี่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 ปิงห้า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 
บิดไอ้เหี้ยบิดไอ้เหี้ยบิด
อยู่ตรงตรงเลยตรงตรงเลยตรงเลยกดตื้อนั่นแหละ defuse ดับ defuse ดับ defuse ดับ
ตะกี้
ซีโร่ตัวท้าย
นี่
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ขวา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 
นี่หลานยิงหลังหักเลย เอ๊ะกูเห็นในกล้องนี่หลานยิงหลังหักเลยอะ
ปิงสี่นะ
นี่นี่นี่นั่งอยู่ไปประตูละไปประตูละ
โอ้ยเฮียเล่นนิดเดียว เว้ยเป้าล่างไม่ตายเฮีย
ตรงไหนวะ ที่เสียง
ให้กูไปตากผ้าเฮีย
นี่เสียงเท้า อ่ะใช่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 ปิงสี่ปิงสี่ปิงสี่ประตูประตู
This is the end.
อยู่
อยู่
อยู่เดินออกเดินออก
อยู่
ก่อนก่อนก่อนสวย
ไอ้เหี้ยมันกลัวมันกลัวมันกลัว
หัวจม
panic
กลัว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 
มึง
ไอ้ดีเลยดีเลย
ปิง real time real time ก็ดอกก็
โอ้ยแอดแต่เนี่ย
จอไหนวะน่ะ
ค่าไอคิวให้ทีนั่นแหละที่เล็งอยู่อ่ะ
ต้องมาหรอฟอเรสกูรู้มึงจะปล่อย ว้าอีกเลย จริงเว้ยมันอ้อมบอกว่าไอ้หน้าหัว
ยังอยู่ยังอยู่
โอ้โห
ไอ้กินเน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 
แล้วก็เนี่ยลูกนึง
กลัวโผล่ไปตาย ตายติด
โอ้ติด
ไปดีกว่า
เรียบร้อย
สารทุ่มอันล่าสุด ก็ส่งไปแล้ว
ไหนวะไอ้เหี้ยไม่เห็นเลย อ๋อเพิ่งขึ้น อะไรอันใหม่เหรอ ไอ้เหี้ยแล้วไม่เคยรู้ได้ไงว่ากูชอบเหี้ยอะไรจีจี้อ่ะแต่ เหี้ยมันยาวอ่อน เอา
เอาขำค้างเอาขำค้างเอา
สตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่อง อ๋อสตาร์ทติดยังติดยังคือจะติดยังคือจะติดยัง
ไอ้เหี้ยกูจะ
เอาเหี้ยเครื่องปั่นไฟหลายเครื่องเลยเหี้ย
ไหนติดอะไรเครื่องแล้ว
อะไรเป็นไรอ่ะ
นั่นนั่นโอ้โห รถเบรกรถเบรก
ไอ้ยืดจะบ้าไอ้เหี้ย
เหี้ยเครื่องปั่นไฟหลายเครื่องเลยเมื่อกี้
หมาป่า
เดี๋ยวจะติดอีกเหรอ
เฮ้ยโอ้โหกูโคตรน่ารังเกียจอะตอนเนี้ย ต้องดูต้องดูโจ
อย่าตีกันอย่าตีกันเราจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
อีแล้วมันก็โดนแบนโคตรห่า
มันขับรถชนไง ตาย
เร็ว
โอ้มีอีกตัวนึง
เฮ้ย player 09
โอ้ยเอาแล้วโอ้โหขนาดเลย
ไอ้ยี่แม่งดู Squid Game จบมาแน่เลย
หาไม่เจออะ
ไปเลยพี่ไปเลย
เอาชีวิตมึงเข้าไปหา
เว้ย
สวยนิว สวย ไอ้กากกูเล
ไปไปโดดเสียหมดเลย
You must recover the defuser. Make way for Boogie! Reloading! The defuser has been recovered.
เดี๋ยวผมดูทางนี้ให้
มึงเกือบโดน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่
ขวาไม่รู้นะ
The defuser has been secured.
เดินเข้าไปห้องนึง
โปร
Op 4 last
โปร
เอาห้องนู้นตัวท้ายมันอยู่นี่ตัวท้ายอยู่นี่
หลายิงอะไรอ่ะ เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะเฮ้ยทำอะไรอ่ะ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ อ๋อ อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูเห็นคนโดน damage จากเครื่อง
โดนไม่หยุดเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเราใช้โล่ดันไม่ได้โดน damage โดน damage
ไอ้เดินไม่
มันเป็นวิธีที่ไวที่สุดแล้วอิง
กูทุบอยู่ยังไม่ใจเย็นดีสัส
ตายไหมเหรอ
มีอีกสองตัวสองตัวอยู่นี่สองตัวอยู่นี่
ไม่ล้มตายเลย ล้มไปแล้ว
ตัวนึง
ตัวหนึ่งอยู่นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่
สวย
สวยครับ
ชอนวิกชอนวิกชอนวิก
นี่มันจอลืมวิกไอ้เหี้ย
จอลืม
จอนลืมวิก
This is my one judgment, got nothing to say. もしも他に何かもしかそうというさ完全感覚今が僕のなさ。